ก็อยากจะแบบอ้ายรู้อ้ายรู้อ้ายรู้ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเท่ว่ะแฮเท่ว่ะแฮ
ช่อช่อคิด Please subscribe and press the bell icon.
ช่อแฮเล่นโรลเลอร์แลนด์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ป๊าจะพาช่อคามไปเล่นอะไรอ่ะป๊ามีอะไรบ้าง
หยอดเหรียญรถไฟ
ของเล่นหยอดเหรียญนะข้างล่างนะ โอเค
ใช่รถยนต์
นี่ไงมีพี่มาดูแล้ว ช่อแฮเดี๋ยวพี่สอนเดี๋ยวพี่สอน อ่ะให้พี่สอนเลยลูก เกิดมายังไม่เคยได้รับการสั่งสอนเลยนะคะ เรื่องนี้ แน่แน่แน่คือเคยดูคลิป YouTube อยู่หนึ่งคลิปท้วน แล้วก็ยังทำไม่เป็นหรอก มั่วๆเอา เออ อ่ะพี่สอนละ มาม่าเล่นไม่เป็นเลยนะ ไม่รู้ว่าป๊าเล่นเป็นเปล่าลืมถามอุ้ยพี่เขาเล่นถอยหลังอ่ะ ความถอยหลังได้คือเท่อ่ะ แล้วยุคมาม่านะ ยุคมาม่ามันมีโรลเลอร์เบลดอ่ะโคตรฮิตเลยตอนนั้นอ่ะ แล้วใครก็อยากจะแบบอ้ายลูกอ้ายลูกอ้ายลูก ใครก็อยากเล่นนะตอนนั้นแล้วคงก็ไม่ให้เล่น คงกลัวลูกล้มมาเลยแบบ ดับฝันมามาต้องเอาแป้งมาโรยพื้นแล้วก็ใส่ถุงเท้าถูไถไถไถพื้นไปกลับบ้าน เพราะว่าเราก็ต้องแบบอยากเล่นไอซ์สเก็ตด้วยไง ต่อยอดใช่ปะเราสร้างไอซ์สเก็ตในบ้านลานไอซ์กับเอ่อกับกูแชร์ น่าจะโดนตีวันนั้นอะ <laughs> เลิศมากลูก ถือว่าสานฝันมาไปในตัว เอาจริงให้มาฝึกเล่นตอนนี้มาก็กลัวนะกลัวล้มอ่ะ อายุไม่ใช่น้อยๆอารมณ์อะไรหายากอ่าอ่า มีร่วงบ้างนิดหน่อย อยู่บ้านไม่ร่วงเลยจ้ะ อยู่บ้านไม่ร่วงเลยไม่รู้ทำไม อาจจะเพราะว่าไม่ค่อยได้ มันไม่ได้ถ่ายไกลไงบ้านมันแคบอ่ะ ช่อแฮลุยเต็มที่เลย ไม่ต้องกลัวล้ม ล้มแน่ลูก <laughs> ไม่ได้ให้กำลังใจเลย แต่มันไม่เจ็บหรอกค่ะ เพราะว่ามี safety เฮ้ย แฮเยี่ยมเลย เริ่มยกเท้าเลยได้ไหมเริ่มยกเท้าหน่อย โอ้ย โอ้ย เฮ้ยเท่ว่ะแฮเท่ว่ะแฮ แฮตามพี่เลยให้พี่สอนเพิ่ม เว้ย Are you okay? ไป go เนี่ยให้พี่สอนเพิ่มเลยทำไงดี โอ๊ย โอ้ย เป็นไรเปล่า ไม่เอานะลงไม่เป็นไร เฮ้ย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 มีเด็กเกือบหงายเงิบ เก่งมากแฮะเก่งมาก เก่งมาก โอ้โห พักเหรอ ลองพักเหรอ หาทางพักเองเหรอลูก มันแกล้งล้มนี่หว่า เห็นเห็นเลย เฮ้ย good girl มีท่าล้มเฉพาะตัวด้วยเหรอลูก
มาเล่นด้วย
มาเล่นด้วยได้ไง มาเล่นไม่เป็นเลย
ใช่หนู
ถ้ามายืนหนวดนี้มาก็ขาสั่นแล้วอะยืนอยู่ในรองเท้าเนี้ย มีล้อเมื่อไหร่อะ ทำให้ได้อย่างพี่เขาเลยเนี่ยเลิศโอ้โหไม่ง่ายสินะ มาพูดเป็นเล่น
เรามาอยู่ที่ไหนเซ็นทรัลเวสเกตใช่ไหมท่านทามครับ เฮ้ยมีใครลืมน้ำไว้ด้านหลัง นี่ไงปุ่มนี้กดอะไรเหรอครับ ไหนลองกดสิลูก อ๋อ มันทำอะไรได้บ้าง อืม ไหนมีคันเร่งไหมไม่มีไม่มีอะไรเลย อ๋อนี่รถอะไรรถแข่งเลยครับอ้าวโอ้ซิ่งไหนแล้วโอ้ ไหนมันเป็นยังไง ตอนนี้ช่อคามกำลังขับเครื่องบิน เอฟ สิบหก อยู่นะครับอือหือ เฮ้ยมันยิงปืนได้ด้วยใช่ ยิงไงกดอีกทีช่อคามไหนดูดิ อ๋อนี่มันยิงปืนเหรอลูก มันตัวอะไรมันเป็นหน่วยอะไรโดนัทเหรอ เปลี่ยนหัวไหมเนี่ยเจ้าคาม พระมองยังเวียนหัวเลยตอนนี้
น้องขึ้นมาแล้ว
เล่นทุกตัว
เล่นทุกตัวแล้วเหรอ
ส่วนคนเลย
ฮะหมดไปกี่บาทเนี่ยเมื่อกี้มีล้มเจ็บแหละ แต่ว่า ไม่แสดงออก พี่เขาก็ตามมาถามนะ แต่ว่าไม่แสดงออก ใช่คือแบบเป็นการออกกำลังกายที่หนักหน่วงมากวันนี้ค่ะเมื่อแลนสองชั่วโมงโรลเลอร์แลนด์อีกสองชั่วโมง แล้วก็ช่อคามกับป๊าป๊านะ หลังจากที่ไปหยอดเหรียญเล่นของเล่นแล้ว ตอนนี้กำลังอ่านนิทานกันอยู่
ใช่ใช่คิด Please subscribe and press the bell icon.